หาเห็ดเผาะครับผม เห็ดเผาะอยู่นาเฮาครับ พอสิได้แกงให้ดอกเตี้ย เห็ดเผาะหนังครับผม
มันเกิดประจำตัวเนาะนี่ ปึ๊บคันด้วยนี่ คันนี่ เดินนี่ สร้างหน่อยอยู่ผมเลย โอ้ย
เป็นสายอยู่ แต่น้อยๆ อยู่ นี่ครับ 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 นี่คือเนี่ยออกมาครับ นี่ นี่ พี่น้องเห็นจังซี่นะครับ นี่ นี่
แม่น
นี่ครับ ของแท้ หมากใหญ่ครับผม เนี่ย หมากใหญ่ นี่ครับ เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะหนังนี่ครับ
ไม่เดินเนี่ย เกิดบนเลยนี่
ครับ ถ้ามันเป็นโผล่ๆ โผล่ขึ้นมาแสดงว่าแม่นครับผม มันแท้นาเฮานี่ล่ะ บ่ต้องไปหาไกลครับ นี่มันหยัง บ่แม่น <coughs> เขี่ยวไปนะครับ เขี่ยวไป เขี่ยวไป มันก็สิแตกโคโยขึ้นมาแล้วเด้ครับ ให้มันแม่น นี่ครับ โอ้ย หน่วยใหญ่ๆ มีแต่ไข่ใหญ่ครับพี่น้อง ไข่ใหญ่ๆ เห็ดเผาะอยู่นาเฮา นะครับ
ป่าเห็ด
บ่แม่นสิพอได้อยู่ตัวละครับ ป่าเห็ดคักๆ เด้อครับนี่ ธรรมชาตินะครับผม นี่ธรรมชาติ
แสดงว่าไฮ่ดอนเกิดคักเลยนี่
เดี๋ยวสิลองไปเบิ่ง
ลองไปเบิ่ง มองกันมันพวกเรา
ว่านแม่นนะครับพี่น้องนี่
แม่นแข็งว่านั่นน่ะ
นี่ครับผมนี่
แม่นบ่น่ะพุ้นน่ะ
ครับพุ้นน่ะ
เบิ่งไปแน่ ถ่ายเอาแน่เนี่ย
ไข่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
นี่นะเป็นงาน
อ่อนซ้อนหลายครับ อ่อนซ้อนหลายครับผม โอ้ อ่อนซ้อนหลายครับพี่น้อง ของแท้ครับผมนี่ เอ้ย อ่อนซ้อนหลายครับ นี่ นี่ครับ
เก็บไปวัดได้ให้นี่ เขาบอกให้วันอยู่มื้อนั่นน่ะ
นี่ เม็ดน้อยๆ ก็มีครับ เม็ดน้อยๆ แต่ว่าบ่เอาเพิ่นดอกครับ เม็ดน้อยๆ เอาแต่ซุมเม็ดใหญ่
ๆ บอกไพวันอยู่ ไพวันเคลียร์เห็ดไปเด้อ
เอ้ย อ่อนซ้อนหลาย
ให้นี่เกิดเบิดนี่
นี่ครับ ผมไปพ้อแล้วครับ นี่เงียนง้างออกมาเลยครับ นี่ครับ พี่น้องเห็นชัดๆ เลยครับ
เนี่ย
ไข่ใหญ่ๆ ครับ
ไข่น้อยๆ
ไข่น้อยๆ เอาไว้นี่นะครับ แล้วให้เพิ่นใหญ่เท่ากัน
ฝั่งนั้นไปเคลียร์แล้ว ฝั่งนั้น
วันเดียวไป
ฝั่งนั้นก็เกิดหอมบก
นี่ครับ สังเกตเห็น นี่ครับ แตกพายุพยากันมากเลย นี่ครับ นี่ครับ
เขียนไข่น้อยๆ
อยู่นาเฮาครับ มันบ่ได้ไปหาดงหาป่าดอกครับพี่น้องครับ อยู่นาเฮา
นี่ล่ะค่ะ บุญปากมี
<laughs> ว่ากำลังสิเมือแล้วนะครับ ก็เลยมาย่างเลาะเบิ่ง
ครับ เสียม จอดรถ นี่ครับ ไปเห็นเห็ดเลยกุ้งว่าง
เพาะเกิดตะนายครับผม คันแท้นะครับนี่ คันแท้บ้านๆ เฮานี่ คันแท้ธรรมดาธรรมชาตินี่ล่ะ อันนี้มึงกองนี่ครับนี่ อันนี้กองหนึ่งครับนี่ กองหนึ่งครับนี่ กองหนึ่ง
เมื่อเขา
อันนี้ผมเคลียร์แล้วครับ เคลียร์แตกขึ้นมา
เนี่ย
นี่ครับ อันนี้เบิ่งหน่วยนี่ครับ เบิ่งหน่วยนี่เลยครับ เผาะไข่ใหญ่เลยครับนี่ นี่ผ่าเคิ่งนี่ครับนี่ นี่ผ่าเคิ่ง <laughs> นี่ อันนี้น้อยๆ ฮะ นะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ นี่ครับ แตกก็ยูยากขึ้นมาทีละ แตกขึ้นมา โอ้ ครับ นี่ครับ แตกขึ้นมาสิ นี่คือเห็ดเผาะหนัง บ่แม่นเห็ดเผาะฝ้ายเนาะ เผาะหนังเนาะ นี่ครับ ครับผม
นี่จะมาปลูกอีกที่หลังลูกนี้ก็เนี่ย
เออ นะครับ แถวนี้ท่าครับผม
เอาที่ไหนมาปลูกเนี่ย
อันละนะ เดี๋ยวนะครับนะ เอ๊ะ
เห็ดเผาะด้วยเนี่ยนะ
นี่ครับ
เห็ดเผาะด้วยเนี่ย เผาะ มาปลูกยังบ่เอาอันตับแตกกันนะ
ไหนบ้าง
เนี่ย เที่ยวนี่นะ สองสามดอกน่ะ น่ะ เป็นเสี้ยนน้อยๆ อยู่นั่นน่ะ
ครับ เริ่มบ่ได้ไง นี่ครับ ดอก ดอกสีๆ อยู่เด้นี่ บ่ได้ไง แต่ว่ามันจะเกิดนำนี่ล่ะ แม่นบ่ โอ้ นี่เลยครับ นี่ เผาะหนังครับผม โอ้ย หยังใส่ เอาใส่ถุงนี่ละ นี่ครับ ใส่ถุงเฮานี่ละ นี่บ่ หนึ่ง น้อยๆ ครับ เดินนี่ล่ะ ต้องนั่งเที่ยวครับ นี่บ่ครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นคักๆ เลยครับ เห็นชัดๆ เลยครับ เห็นชัดๆ เลย นี่ ก็เป็นซานะครับ มันเป็นซา มันแตกออกมา คือแตกว่ะ ลองดูครับ เห็นแล้วครับผม นี่เห็นแล้วครับผม อยู่นี่ละ บ่ทันหนีไปไสครับ อยู่ในดอนนี่ละ นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ โอ้ ง้างเลยครับ ง้างดอกไงครับ นี่ครับ แตกพะยุพะเยะนั่นแม่นโลดครับ แสดงว่าเห็ดโลดครับ ขึ้นมา ถ้ามันแตก ดินแตกขึ้นมาจักหน่อยนี่แม่นโลด นี่ครับ อันนี้ว่ามันไข่นก
เอาแล้วบ่เนี่ย เอามาเอา
บ่ได้เอา บ่ได้เอา เห็นแล้วบ่ได้เอา ว่ามันไข่นกครับเนี่ย
แต่ว่าไปวันเจียเห็ดในตลาดก็เหมือนมากับบักหลา
มันสิแตกพะยุพะยาขึ้นมาแล้วครับ เห็ดครับ นี่โพนเห็ดนะครับ นี่ครับ โพนเห็ด เกิดง่ายๆ เกิดง่ายๆ
ต้นหว่านเกิดแล้ว ข่อยคงบ่แว่นตา มาสิซะก่อนสิ
เกิดง่ายๆ นี่ครับ ตรงนี้เนี่ย ขอสามัน ตัวนี้สามัน เคลียร์แปลงที่ละ นี่ครับ ปอกหนึ่งครับนี่ นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ครับ โผล่ขึ้นมาทีละ นี่ ว่ามันไข่ ว่ามันไข่นกเหรอครับผม อยู่กันเป็นหมู่เป็นหมู่เลยครับ หมู่เป็นหมู่เป็นหมู่ หมู่ละสามสี่ก้อน การหาเห็ดเผาะครับ เดี๋ยวอยู่เนาะ แค่นี้นะ
ลองไปเบิ่ง ลองไปเบิ่ง ลองไปเบิ่ง
เคลียร์ไป โอ้ ล้างเห็ดเผาะครับผม ล้างเห็ดเผาะ แกงครับ
เห็ดเผาะหนัง เห็ดวางแดงตัวนี้
นี่ครับ
มีปากมี
งามๆ ครับ เห็ดเผาะ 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 โอ้ย สุดยอด นี่ครับ เต็มถ้วยพอดีครับผม
เต็มถ้วยมะกอก
เดี๋ยวงามๆ ครับ